เสมา 1 ห่วงความปลอดภัยครูนักเรียนน้ำท่วมจังหวัดชายแดนภาคใต้เร่งเขตพื้นที่สำรวจโดยด่วน วันที่ 26 ธันวาคม 2566 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีข้อห่วงใยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมส่งกำลังใจไปยังสถานศึกษานักเรียนครูในจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับรายงานว่าประสบความเดือดร้อนมากที่สุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าฝากผู้เกี่ยวข้องในเขตพื้นที่การศึกษา ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สำรวจความเสียหายเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาในพื้นที่ ตามแผนเผชิญเหตุที่เตรียมไว้ โดยมุ่งไปที่การช่วยเหลือสถานศึกษาครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาให้ทันท่วงที หากโรงเรียนใดต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ตลอดเวลา หรือหากเกินกำลังพื้นที่ ให้ประสานไปยังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และหากต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน สูงสุดให้ประสานมายังส่วนกลาง ยินดีที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเร็วที่สุดสำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเบื้องต้นจะดำเนินการมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบการปิดสถานศึกษาในพื้นที่ประสบภัยให้อยู่ในดุลพินิจของผู้บริหารสถานศึกษาซึ่งหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายในเร็ววันให้จัดเตรียมที่พักพิงในกรณีจำเป็นเร่งด่วนพร้อมรับสถานการณ์โดยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและสามารถแจ้งรายงานเหตุและแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Center 4 ช่องทางดังนี้แอปพลิเคชัน MOE Safety Center เว็บไซต์ www.moesafetycenter.com Line @MOE Safety Center และ Call Center 02 126 6565 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ติดตามข้อมูลและเร่งประสานงานช่วยเหลือตลอดเวลา